안녕하세요ค่ะทุกคนเป็นการ react แบบเดี๋ยวนี้เรารู้สึกว่าตัวเองแบบตั้งกล้องแล้วก็ถ่ายได้ชิลมากมากๆอันนี้ก็คือเพิ่งตื่นนะเพราะว่าประสบปัญหาทางการนอนมากๆแล้วเราอะช่วงนี้แบบว่านอนเช้ามากแล้วก็เราตื่นมาเราประมาณเก้าโมงแล้วก็หลับไปแล้วก็ เบลอๆแล้วก็เอ้า วันนี้มีเพลงเต้นกับ Yangyang อะไรอย่างเงี้ยทุกคนคือตอนที่ พี่น้องเต้นเนี่ยตอนที่ไม่มีงานแบบโดนดองมากๆก็คือแบบหายไปเลยหายไปแบบหายไปไม่เจอเหมือนเธอไม่มีเลยคือเออพอมันมีเนี่ยเราก็รู้สึกแบบอิ่มอกอิ่มใจมากๆแบบเออมาเห็นหน้าบ่อยๆเหอะออกเวลา เอ็ม วี ฉันก็จะดูอะไรอย่างเงี้ยนะเออพูดมากอะเรามาดูกันเลยดีกว่านะคะมี น้องน้องมาร์กนะคะมาดูเป็นเพื่อนเขาก็จะอยู่กับเราช่วงที่ออกไปไหนไม่ได้อย่างนี้ตลอดนะคะมาดูกันเลยดีกว่ากับเพลง Low Low ค่ะไปจ้า เอาจริงแบบตื่นเต้นเวอร์หนึ่งสองสาม ยังไม่ผม โอ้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  โอ้ ไลค์กับโยโย่ เสียงสูงมากเพลงเสียงสูงมากค่ะ ไม่สามารถร้องได้จริงในชีวิตประจำวันเวอร์เปิดมาก็สูงเลยพี่น้องเต้นเหรอ Yangyang เก่งมากเลยอะ Yangyang แบบ แก๊งเววี่คือเหมือนแบบพร้อมจะปะทุปล่อยของมาให้เราได้ดูทุกครั้งเลยอะ Like a yo-yo เพลงเพลงแอบติดหูด้วยนะ เสียงสูงมาก อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยมีการเสกเกิดขึ้น Yangyang แบบน้องบ่าวอ่ะน้องบ่าวแบบ feel แบบ feel feel น้องบ่าวอ่ะ อุ๊ยอุ๊ยไว้เพลงดีมากแกฉันชอบเพลงแบบนี้ อุ้ย like a yo-yo ถ้าเดนเอ่อชุดแดนเซอร์เป็นชุดแบบ feel เอ่อ feel พนักงาน transportation อะ อ๋อกัปตันกัปตัน <laughs> เออ feel แบบกัปตันอะไรนี่นะอุ้ยพาสปอร์ตเววี่นะ มีความเครื่องบินนะ หรือว่าเป็นแบบเชื่อมกับ Take Off ปะที่แบบ ถ่ายที่โรง น่ารักจังเลยอ่ะ น่ารักจังเลยอย่างอย่างน่ารักมากเลยอ่ะ ให้น้องอีกแล้วอ่ะ ลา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 โอ้ like a yo-yo อ๋อ like a yo-yo โอ้ท่าเต้นแบบง่ายๆหน่อยได้ไหมอ่ะ คือเราอะอยากทำ challenge เต้นมาก แต่ท่ายากมากเต้น ฉันพูดที่แบบตบมือผิดจังหวะไม่สามารถเต้นได้จริงๆอ่ะ ก็เลยแบบลงรูปใจยอนแล้วก็อะไรอย่างงี้ลงรูปเต้นนะอุ้ยชอบอ่ะชอบชอบชอบอ่ะ เต้นดุร้องดุกันมากๆเลยอ่ะ อย่างอย่างดีมากแก อุ้ยอุ้ยชอบอ่ะ เพลงหลอนหูเวอร์ โอ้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 อุ้ย อุ้ยอุ้ยขอดูอีกรอบ ขอดูอีกรอบ ขอดูอีกรอบ ต้องมีการดูอีกรอบเกิดขึ้น รอบนี้จะดูแบบมีอ่าซับไตเติลด้วยนะซับไตเติล เขาเรียกอะไรวะเออ เป็นซับไทยนะทุกคน เออเอออย่าปิดมันไว้เลย เป็นคน ชอบอะอะไรเยอะๆโยแล้วก็แบบทำหน้าแบบ เฮ้ย body part ดื้อจังอ่ะ ปกติอะแพ้คอนเซ็ปต์ดื้อตลอดเลยนะอะไรมาดื้อๆที่ฉันแบบแพ้แบบใจมันอ่อนแอแลแอแล แต่อย่างอย่างแบบเก่งมากเลยแก อันนี้แบบ แบบ แรปแล้วนี่ก็คือร้องอยู่นะ แล้วก็คือเรื่องเต้นอะไม่ต้องไม่ต้องพูดถึงอยู่แล้วนะคะ เอ็น ซี ที ยี่สิบสามคนไม่มีใครเต้นไม่ไม่เลิศเลยอะ ไป like a yo-yo like a yo-yo นี่คือ เสียงเต้นสูงมากเลยอ่ะ ทุกคนจำเต้นตอนที่สามเจ็ดได้ไหมคือฉันจะมาเฮดสมีเฮดสมีเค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 โกคินเดลวิดีโอจบ มีแค่เท่านั้นเลย ตัดมาตอนนี้ก็คือ แก อ่ะ เหลือสมาชิก เอ็น ซี ที อีก ยี่สิบ คนที่เจนยังไม่ดูโอด้วย เจนต้องดูโอให้ครบ เป็นแบบ mission ชอบอ่ะ ชอบอ่ะอันนี้เต้นได้หน่อยเนี่ย Like a yo-yo ชอบเต้นจังเลยอ่ะ จะหยุดชอบเต้นเมื่อไหร่อ่ะ แบบ เขาเก็บรายละเอียดนะ เมื่อกี้แอบเห็นแบบสัญลักษณ์ตรงแบบป้ายบอร์ดมันเป็นแบบรูปเววี่อะไรเงี้ย แล้วก็ข้างในเครื่องบินเป็นเครื่องบินของพี่แทยอนในเพลง Weekend ไปเรื่อยนะคะ แบบครอบครัวกวางยาอะไรอย่างเงี้ยว่าไป ชอบอ่ะชอบ Yangyang จังเลยอ่ะ Yangyang น่ารักจังเลยอ่ะน้องบ่าว Like a yo-yo ท่อนอื่นไม่รู้ไม่เป็นไรแต่ชาวเราต้องเป๊ะคำว่า like a yo-yo น่ารักจังเลย Yangyang น่ารักจัง feel น้องบ่าวจริง feel แบบรุ่นน้องตอนเราปีสาม feel แบบมีแบบรุ่นน้องปีหนึ่งน่ารักแบบดื้อๆเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยส่วนพี่น้องเต้นก็จะเป็นรุ่นพี่บัณฑิตที่จบไปแล้ว แสดงว่าโอ้ยโอ้ยน่ารักโอ้ยแล้ว Yangyang ทำหน้าดื้อมากพอสอ Yangyang ทำหน้าดื้อมากขออีกรอบหนึ่งขออีกรอบหนึ่งขออีกรอบหนึ่งแล้วความพีคคืออะไรรู้ป่ะตอนที่เราดู เอ็ม วี เต้นรอบที่แล้วอะอีดอกคือฟังมาจบเพลงสามรอบอะฉันไม่รู้ว่ามันคือภาษาอังกฤษ <laughs> จะเป็นเมนพี่น้องเต้นนี่ก็คือต้องมีความแบบ skill นิดนึงนะแบบ ต้องแบบ เออเออ โอ้ยมัวไทยชายาวอ่ะ โอ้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 ตอนนี้มาสี่โมงติดๆนะคะแล้ว late มานิดนึงคือเราตื่นตอนแบบบ่ายสามกว่าแล้วอะแก เราก็แบบตั้งกล้องเลยช่วงนี้มันง่ายไปหมดนะคะจะ react อะไรก็คือแบบฉันก็คือตามมีตามเกิดอะ รอยยิ้มของเขามัน make my day เราจริงๆอะ ทำไมมันดื้อไปหมดเลยอะเออ มาในคอนเสิร์ตเป็นอะไรหรือเปล่าการขนส่งสาธารณะ บ้าไม่ใช่เพราะว่าเขาขับสปอร์ตเลยอะ มันมาทุกรถแล้วนะแบบมีรถนี่เมื่อกี้มีรถแบบคล้ายๆรถตู้ มีเครื่องบิน โอ้โอ้โอ้ Yangyang คือ Yangyang คือมีของจริงอะแก Yangyang เก่งมากๆเลยอะแบบคือเต้นนี่ไม่ไม่ไม่ขอพูดถึงอะไรเขาเพราะว่าแบบ ละไว้ฐานที่เข้าใจแล้วอะแต่ Yangyang คือแบบ เหมือนได้ปล่อยปล่อยบางสิ่งบางอย่างที่อยู่ในตัวเขา อยากให้มันถูกที่ถูกเวลาแบบนี้อีกอะเหมือน feel ตอนที่ดูเสี่ยวจิ้นตอน Make a Wish คือเรารู้สึกว่ามันถูกที่ถูกเวลาของเสี่ยวจิ้นมากๆคือเหมือนได้ปล่อยของทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ในที่ที่แบบตัวเอง shine มากๆอะไรอย่างเงี้ยเออ แบบเขาก็ shine อยู่แล้วนะแต่มันได้ shine ขึ้นมากอีกแบบได้เห็นความสามารถในอีกมุมของเขาอีกอะไรอย่างเงี้ย เต้นกับ Yangyang ก็คือเป็นแบบนั้นเหมือนกันแบบ เต้นงานชุกไม่ไหวแล้วอะตอนเนี้ย แต่ไม่เหนื่อยที่จะตามนะคะเอาอีกเอาอีกพี่ต้องเต้นเอาอีก Like a yo-yo Trust me right now Touch me right now Tell me right now อันนี้ไม่รู้นะดูซับไทยอยู่นะไม่ใช่ทั้งเพลงเป็นภาษาอังกฤษแล้วฉันไม่รู้อีกนะ ชอบมากชอบมากชอบมากชอบเบรกแดนมาก โอ้โอ้ยเต้นอะเต้นอะโอ้ยเต้นอะเต้นอะ Yangyang อะโอ้ยน้องน้องเมา Yangyang ก็คือแบบ energy ก็คือ อืม ตาดวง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 น่ารักจังเพลงนี้น่ารักจัง เพลงนี้น่ารักน่ารักไม่พอก็คือดูน่าจะเป็นดูน่าจะเป็นการทำ challenge อะไรที่ง่ายซึ่งฉันประทับใจนะคะคือไม่ใช่สายเต้นแบบมันยากมากอะฉัน อันนั้นยากยากอะพี่น้องเต้นคือมือมันพันอะมันแบบไม่สามารถอันนี้ทำมันแค่นี้กับ Like a Yo-Yo นี้ก็คือสามารถทำได้เออประมาณนี้นะคะทุกคนอย่างที่บอกมาก็คือออกมาเลยนะคะตอนที่เขาไม่ออกก็คือมันมันไม่มีให้ดูเลยแต่พอเขาแบบเขาออกมาเยอะๆก็แบบประทับใจปลื้มปิ่มใจอืมประมาณนี้นะคะทุกคนวันนี้ไปแล้วเราจะไปอาบน้ำแล้วก็หาอะไรกินนะคะทุกคนอย่าลืมดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะคะแล้วก็ปลอยนิดนึงคือช่วงกาลครั้งนั้นเนี่ยเราอัดไปแล้วนะคะคลิปประมาณห้าสิบนาทีนะคะเป็นกาลครั้งมัน อี พี ที่สองแต่มันโดนลิขสิทธิ์จนคลิปมันบล็อกไปนะคะก็เลยหาวิธีการแก้อยู่แล้วคิดว่าเร็วๆนี้ถ้าหาวิธีการแก้ได้ก็จะลงให้ดูแบบอาจจะแยกๆซอยๆเป็น อี พี นะคะคือปกติคลิปเราโดนลิขสิทธิ์อยู่แล้วแหละแต่มันโดนลิขสิทธิ์ในกรณีที่แบบปิดไม่สามารถเปิดรายได้ได้นะคะซึ่งเกือบทุกคลิปของเรามันไม่สามารถเปิดรายได้ได้อยู่แล้วแต่ว่าคลิปเนี้ย มันนอกจากไม่เปิดรายได้ได้แล้วไม่สามารถเผยแพร่ได้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะคะเออก็เดี๋ยวเราขอหาวิธีก่อนนะคะทุกคนยังไงก็ผิดพลาดประการใดแล้วขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะฝาก support พี่น้องเต้นกับน้อง Yangyang กันเยอะๆนะคะ เอ็ม วี น่ารักมากๆเพลงก็น่ารักมากเพื่อนๆก็ support พี่น้องเต้นกันเยอะๆนะคะโอเควันนี้ไปแล้วค่ะทุกคนก็ไม่ขอช้างไม่ขอมาแต่ขอลาไปก่อนบ๊ายบายค่ะ มาบ๊ายบายเร็ว <laughs> เพื่อนคู่ใจยามเหงา ช่วง phone in จากทางบ้านนะคะทุกคนสอบถามความรู้สึกเล็กน้อย โอเคโอเค <laughs> มีความโทรซ้อนกันเกิดขึ้นเดี๋ยวนะโอเคโอเค
ฮัลโหลว่า
คุยได้ไหม
ได้ได้ได้
มึงดูเต็นยังเนี่ย
เต้นกับ Yangyang อะนะ
เออ
ยังเอ้าออกวันนี้เหรอ
โอ๊ย มึงไม่เคยดูเลยมึงก็ลงไปกี่รอบมึงก็ยังไม่ดูสักรอบนึง
กูกำลังออกกำลังกายอยู
อุ้ย่ ชีแล้วแบบนาง healthy ไปดูเลย
อัดคลิปอยู่เหรอ
เอออีควายว่าจะมา phone in ความคิดเห็นจากทางบ้านไม่สรุปมึงไม่ดูที
ออกกำลังกายเสร็จเดี๋ยวไปดูเลย
เออเออแค่นี้แหละ
โอเค
เคเคแต่ว่าทุกคนเรามีอีกหนึ่ง member ลับนะคะเรามาดูกันว่าคนนี้น่ะดูหรือยังตื่นเต้นว่าน้องเขาจะรับไหม
ฮัลโหล
ฮัล ไฮ
ว่า
เชิญน้องปายดู เอ็ม วี ยัง
ดูแล้ว
ไหนเล่าซิเป็นยังไงบ้าง
เอาแบบว่าจริงจังหรือว่าใช้อารมณ์ร่วม
เอาขออารมณ์ร่วมขออารมณ์แบบว่าขออารมณ์ร่วม
อารมณ์ร่วมหมอ
อืม
หนึ่งสองสามโอ้ยแพรรี่คืออืม
ก็ ยังไง
คือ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 
โอเค
คือยังไงดีคือปายอะแบบมองน้อง Yangyang อะเป็น mood American boy นึกออกปะแบบโย่ลูกแม่ไปเรียนต่ออเมริกามาสิบปีอะไรอย่างเงี้ยแล้วกลับมาเป็นศิลปินที่ประเทศเกาหลี
เมย์ก็ feel แฟนเด็กนอกแบบ feel แฟนเด็กนอกเออ
get ปะ แล้วคือแบบ mood ที่แบบน้องอะน้องแบบลองแรปอิงอะคือแบบ
อืม
เหมือนภูมิใจที่ส่งเสียเงินลูกให้ลูกไปสามล้านในการไปเรียนต่ออเมริกาอารมณ์ประมาณนั้นเลยเว้ยพี่แพรรี่
เอาเขาแรปเป็นภาษาอิงเหรอ
แล้วคือแบบ คือน้อง Yangyang อะอารมณ์แบบน้องเขามีของดีอะแต่ว่าเขายังไม่เป็นตัวของตัวเองขนาดนั้นนะแล้วพอแบบมันมีพี่เต็นเข้ามามันช่วยให้น้องอย่างดู comfort มากขึ้นอะแล้วมันดูเป็นแบบไปในทิศทางเดียวกันที่
แกเขา เหมือนเหมือนพี่น้องที่แบบอืมอืม
ที่แบบ มันดูเป็น mood ที่ดีมากอะ
ใช่ใช่ใช่
แบบโอ้โหภูมิใจในตัวมันทั้งคู่
ใช่ แก อย่างอย่างอ่ะแบบมีของมากเลยแบบเก่งทุกอย่างเลยอ่ะแบบเต้นก็ได้แรปก็ได้แล้วร้องได้อีกอ่ะแบบพี่น้องเหมือนมาปล่อยของอ่ะโดยแบบมาปล่อยของกับข้างๆพี่น้องเต้น
โอ้ย
จริง
พี่แพรรี่ดูไปกี่รอบแล้ว
ฉันดูไปสามรอบเมื่อกี้แบบ non stop คือรอบแรกเสร็จแล้วก็ดูอีกรอบหนึ่งแบบว่าแล้วก็ขอดูอีกรอบหนึ่งคือเพลงก่อนหน้าของเต็นอ่ะฉันไม่สามารถทำ challenge ได้น้องปายเพราะท่ามันยากฉัน
อ่ะจริงเหรอ
ฉันอยากมีส่วนร่วม
เคยไปทำ challenge ยังไปทำทุเรศมากแบบเต้นเต้นไม่ได้
จริงเหรอยังไม่ได้ดูเลยยังไม่ดูคือฉันอะอยากทำ challenge อยากร่วมสนุกกับความเป็นเพลงโซโล่พี่น้องเต้นแต่คือฉันเต้นไม่ได้แกฉันแบบมันยากอ่ะมันไอ้ไม่ชอบเลยมันยากแต่ว่า challenge นี้ฉันแบบน่าจะได้อยู่น้องปายฉัน
เออ
survey ท่าแล้ว
รอรอรอพี่แพรรี่เต้นโลโลว่าตอนดูอ่ะตอนที่เห็น teaser ครั้งแรกแล้วพี่เราพี่เต้นกับน้องอย่าง spoil ท่าเต้นโลโลอ่ะปายนึกว่ากล้วยกรุงศรีเพราะว่าสีเหลืองเหมือนกันแล้วเต้นแบบดุกดิกดุกดิกอะ
ท่าเต้นเออเออเออ กล้วยกรุงศรี
เคยเห็นกล้วยกรุงศรีเต้นปะที่จะแบบ
มาสคอตใช่ไหมมาสคอตกล้วยกรุงศรีใช่ไหม
มันน่ารักอะ
ทุกคนดาราอีกคนของเราว่างแล้วนะคะมันมันดูเป็นวงการบันเทิงไหมคือเมื่อกี้ไปเปลี่ยนเสื้อจะไปอ้า <laughs> ดาราโทรมาแล้วค่ะเดี๋ยวเรารับเลยฮัลโหลพี่เมย์ดู
ว่า
เอ็ม วี ยัง
โลโลโยโย ดูแล้วทำไมทำทำไมเธอดูยัง
ขอ ฉันดูแล้วเมื่อกี้เพิ่ง react เสร็จ
ออกมาดีทั้งของเต้นกับของทั้งดีทั้งเต้นแล้วก็ดีทั้งคู่นี้เลย
ใช่ไหม
ใช่
สีสันมันสดใสเนาะ
เออ เออแต่แต่เพลงดีแต่เพลงดีชอบชอบ
เออ เออชอบชอบเหมือนกันชอบอย่างอย่างอะทำไงดีอะ
เธอตัดคลิปอยู่เหรอ
ไม่ฉันยังไม่ตัดคลิปเลยฉันไปฉันจะไปเต้น challenge ก่อน <laughs> คือถ้าเต้นมันง่ายกว่าเพลงที่แล้วอะเธอมันก็แค่ยกมือขึ้นน่ะ
เออโทษแต่เพลงเต้นยากเกินแกะท่าไม่ถูก
ใช่ ใช่ เพลงฉันฉันอะเอาโหลดคลิปเต้นมาใช่ไหมแล้วก็ไปปรับให้มัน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 เขาเรียกอะไรให้มันช้าเออ
สโล
slow อะอีหลอกก็คืองงแบบไม่ไหวอะ <laughs> แบบ น่าจะ
เต้นไม่ถูกกูก็เต้นไม่ถูกเหมือนกัน
จริงแบบ น่าจะไม่ใช่ทางก็คือถ้าเต้นได้ก็คือฉันเดบิวต์เป็น girl group member รับ aespa เลย ไม่ไหวอะ
เออฉันไปดูก่อนนี้ challenge ของโลโลฉันยังไม่เห็นเทีย
ไม่คือยังไม่มีใครลงแต่ว่าเตนอะมา
นะ
spoil ใน ในไอจีเมื่อวานแบบทำท่านี้อะฉันก็แบบอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเต้นแบบเต้นดำๆไปละกัน
อ่าอ่า แล้วเธอแกะเธอแกะแล้วเหรอเธอจะไปลงคลิปแล้วเหรอ
ไม่ฉันอะนั่งแกะจากไม่อย่าเรียกว่าแกะให้เรียกว่าดูเอาแบบเอาเอา feel <laughs> ใน เอ็ม วี อะแหละแบบดูท่อนแค่ท่อนฮุกอะเธอ
เออ โทษโทษโทษแต่ Yangyang อ่ะ ไอ้เหี้ยฉันบอกแล้วพี่ร้องน้องแรปเธอ
<laughs> หนังใหม่ค่าย จีดีเอช
อย่างอย่าง
เหรอ
ดู Yangyang ปังมากเลยอ่ะเต้นก็แบบ
อย่างอย่างปังมากเออเออคิดเหมือนกันว่าอย่างอย่างปัง
เออดีดี
คือพอมันคู่กันแล้วมันดีมากเลยเนาะตอนแรกแบบนึกนึกนึกไม่ค่อยออกว่ามันจะออกมาเป็นแนวไหนอะเพราะว่าแบบ
อืม
แกแบบว่า feel ว่าเราอยู่ปีสามแล้วเต้นเป็นพี่บัณฑิตแล้วก็ Yangyang เป็นน้องปีหนึ่งแซ่บๆมาจากอเมริกาเออเกมไหมแบบว่าเป็นเป็นน้องปีหนึ่งที่ดื้ออะ
แต่อย่างอยู่ปีหนึ่งเออใช่ เอ้ยฉันรอชมคนที่เหลือเรา
เออใช่
เหี้ยเหนื่อยอีสัตว์เศรษฐกิจก็ไม่ค่อยดี
จริง
เครียดอีเปรต
ติ่งเราแบบว่าติ่งเราหน่วงช่วงนี้เพราะว่าเศรษฐกิจไม่ดีเบี้ยก็ไม่ค่อยมี